รถถัง VT-4 จากจีนสู่กองทัพไทย รถถังในขวัญใจใครหลายๆคนที่น่าจับตามอง และการจะเรียกมันว่าเป็นตัวท็อปในกองทัพไทยได้หรือไม่ ทุกคนต้องมาดู EP นี้กับ 11 เรื่องราวน่าทึ่งของรถถัง VT-4 แห่งกองทัพไทย 1 ต้นกำเนิด โดยรถถัง VT-4 หรือใครหลายๆคนจะรู้จักกันในชื่อ MBT T1000 ในเวอร์ชั่นการส่งออก มันพัฒนามาจากรถถังตัวท็อปของจีนอย่างไทย 90 ซึ่งมันจะแบ่งปันเทคโนโลยีระบบย่อยและคุณสมบัติต่างๆมาจากรถถังรุ่นนี้ และรถถังคันอื่นๆ เช่นไทย 96 เวอร์ชัน B ไทย 99 เวอร์ชัน A พวกระบบส่งกำลังของเครื่องยนต์ปืนใหญ่หลัก ระบบป้อนกระสุนอัตโนมัติ มีความทันสมัยตามยุคปี 2000 อันเริ่มพัฒนากันมาตั้งแต่ปี 2009 ทำให้รถถังคันนี้เป็นเทคโนโลยีของจีน 100% ไม่มีอะไรมาจากต่างประเทศเลย เว้นแต่จะเป็นบางระบบที่พัฒนามาจากเทคโนโลยีของรัสเซีย แต่การก่อสร้างทั้งหมดมันก็อยู่ในจีน และจากการทดสอบนาน 2 เดือนนะครับผม อยู่กินนอนร่วมกันก่อนรับรถถัง พบว่าเป็นไปตามมาตรฐานการตรวจยุทโธปกรณ์ของกองทัพบกไทย ย้ำนะว่ามาตรฐานของกองทัพบกไทย 2. สู่ประเทศไทย และที่เป็นเรื่องฮือฮาโลกแตกในเวลานั้นก็คือไทยบ้านเราเป็นลูกค้ารายแรกของเจ้ารถถัง VT-4 จีน โดยกองทัพบกให้เหตุผลว่าเพื่อนำมาทดแทนรถถังรุ่นเก่าๆ อย่าง M41 Bulldog ที่ใช้กันมายาวนานกว่า 50 ปี ซึ่งในงบประมาณปี 2016 กับจำนวนรถถัง 28 คัน ไทยเราลงทุนไปทั้งหมด 5,020 ล้านบาท และซื้อเรื่อยมาอีกจำนวน 2 งวดในปี 2017 และ 2018 รวมกัน 48 คัน มันมีขนาดของรถถังใหญ่มากถึง 52 ตัน ใช้กำลังคนลูกเรือในการบังคับรถถัง 3 ตำแหน่ง ในฐานะพลยิงพลขับ และผู้บัญชาการรถถัง ซึ่งบ้านเราได้ประจำการ VT-4 ในกองทัพภาคที่ 2 เขตตะวันออกเฉียงเหนือ โดยพิจารณาจากภัยคุกคาม และสภาพภูมิประเทศต่างๆที่เหมาะสำหรับการใช้งานรถถัง 3. ทำไมถึงต้องซื้อจากจีน นี่ควรจะเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนคงอยากจะรู้มากที่สุด ก็ในปี 2014 เป็นที่รู้กันว่ารัฐบาลพลเรือนของไทยถูกโค่นล้ม ภายใต้การนำของประธานาธิบดีบารักโอบามาแห่งสหรัฐ จึงประกาศแขวนงบประมาณด้านการทหารของไทยลง กดดันให้รัฐบาลคสช.เราจะทำตามสัญญาให้มีการเลือกตั้งโดยเร็วที่สุด ซึ่งในระยะเวลา 5-6 ปีนี้เอง ไทยเราจึงหันหน้าเข้าไปหาจีน และนอกจากนี้ยังมีรัสเซียด้วย ไม่ว่าจะเป็นการซื้อเฮลิคอปเตอร์มิ-17 และรุ่นอื่นๆในวงเงินกว่า 5,000 ล้านบาท แต่เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก้าวเข้ามารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ก็ได้วกกลับมากระชับความสัมพันธ์กับไทยอีกครั้ง จนกระทั่งเราได้มีการไปซื้อขีปนาวุธฮาพูนตอร์ปิโดอาวุธเพิ่มเติมอะไรต่างๆ มาจากสหรัฐแล้วบ้าง 4. สัญญาจากจีน ซึ่งรถถัง VT-4 มีระยะการรับประกันภายในเวลา 1 ปี ซ่อมฟรีทุกอย่าง และมีระยะเวลาการบำรุงรักษาตามกลไกอย่างน้อยๆ 25 ปี นอกจากนี้ยังจะมีการเปิดศูนย์ service ซ่อมแซมที่ไทยด้วย ส่งช่างเทคนิควิศวกรมาประจำการอยู่ และมีการสะสมอะไหล่ชิ้นส่วนต่างๆ ซึ่งที่กล่าวมานี้นะ การจะจัดตั้งโรงงานซ่อมบำรุงที่ไทย จีนอยู่ในระหว่างการพิจารณา ซึ่งหากจะยกไปซ่อมที่นู่น ก็ดูจะใจร้ายเกินไปสักนิดหนึ่งนะ 5. ระบบเครื่องยนต์ ซึ่งที่เราใช้อยู่ก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซลไบเทอร์โบ ที่ผลิตขึ้นในจีนกับขุมพลัง 1,300 แรงม้า นี่รวมถึงระบบช่วงล่าง ระบบไฮดรอลิกเกียร์พวงมาลัยต่างๆ เป็นของจีนทั้งหมด ซึ่งทำความเร็วได้สูงสุดอยู่ที่บนพื้นถนนทั่วไป 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลงน้ำได้ลึกสูงสุด 5 เมตร และหากขับแบบประหยัดน้ำมัน จะมีระยะการเดินทางไปได้ไกลกว่า 500 กิโลเมตร 6. เกราะป้องกัน และสำหรับส่วนที่สำคัญที่สุดของรถถังของเรา ก็เลือกใช้วัสดุจากเหล็กเชื่อม ซึ่งหุ้มด้วยอีกชั้นหนึ่งจากเกราะคอมโพสิต ซึ่งวัสดุนี้นะครับผมเป็นวัสดุอะไรก็ได้ที่ผสมกันแล้ว มีความหนาแน่นขึ้น ซึ่งเกราะแต่ละตัว รถถังแต่ละคัน รถหุ้มเกราะคันไหนๆ ความหนาเลยจะไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่ใช้ ซึ่งของ VT-4 เฉพาะแค่เนื้อรถถังจีนอ้างว่ามีความหนามากถึง 500 มิลลิเมตร และอีกชั้นหนึ่งเป็นเกราะเสริมการปฏิกิริยาจากจีน พัฒนาขึ้นมาเองที่มีชื่อว่า FY4 ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดของจีนใช้งานอยู่ มันจะช่วยในการป้องกันกระสุนหัวรบแบบตีคู่ ซึ่งถือว่าเป็นหัวกระสุนที่อันตรายที่สุดของโลกในเวลานี้ อันเห็นผลงานในสงครามยูเครนมาแล้ว อย่างเจฟเวอลีนเนี่ยใช้กันเยอะมากๆตามยุคตามสมัยใหม่ ซึ่งแน่นอนเกราะเหล่านี้จะช่วยป้องกันระเบิดกระสุนปืนเล็กได้ อ้างว่าเกราะการปฏิกิริยาดังกล่าวหนากว่า 700 มิลลิเมตร ซึ่งแต่ละชิ้นเนี่ยมีน้ำหนักมหาศาลมากเลยนะครับผม หนักก้อนละ 10 กิโลกรัมเลย ซึ่งทั้งเนื้อรถถังและเกราะปฏิกิริยารวมกันความหนาของรถถังเนี่ยก็อยู่ที่ 1,200 มิลลิเมตรเลยสำหรับรถถังคันหนึ่ง ซึ่งถามว่าดีไหม ผมต้องสารภาพตามตรงเลยว่าผมก็ลืมเหมือนกัน ว่าเกราะรถถังคันอื่นมันหนารวมกันเท่าไหร่ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้เลยนะ 7 ระบบป้องกันภัยแบบ Active คือระบบตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรการการสวนกลับ ช่วยในการรบกวนการทำงานของขีปนาวุธที่เข้ามาโจมตี เป็นมาตรการป้องกันที่เรียกว่าเชิงรุก ก่อนจะมาถึงตัวรถถังใน VT4 ก็จะมีเครื่องยิงระเบิดป้องกันระเบิดควันกลบตำแหน่ง และสัญญาณภัยการแจ้งเตือนอิงมาจากการตรวจจับด้วยเซ็นเซอร์ 4 จุดรอบรถถัง จะทำงานในระยะ 100 เมตรในแถบ 360 องศารอบคัน ซึ่งช่วยป้องกันพร้อมกันได้ทีเดียวสูงสุด 2 เป้าหมาย ซึ่งระบบการป้องกันดังกล่าวนี้มีชื่อเรียกในจีนว่าระบบป้องกันภัยแบบ Active GL5 ซึ่งมันจะทำงานป้องกันพวกอาวุธใหญ่ๆ กระสุนปืนรถถังขีปนาวุธหรือจรวด ส่วนกระสุนปืนทั่วๆไปเนี่ยอาวุธเหล่านี้ยิงไม่เข้าอยู่แล้ว ในรถถังเจนใหม่ๆรุ่นสูงๆ ยิงไปก็ไร้ประโยชน์มันเลยไม่ใช่ปัญหาหลักมากสักเท่าไหร่นัก 8 ปืนใหญ่หลัก รถถัง VT4 ก็ใช้ปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร ที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ปืนใหญ่ของรถถังจะให้ได้ อันสามารถยิงทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนหัวระเบิด ใช้ต่อต้านยานเกราะโจมตีบุคคลกระสุนแบบนำวิถีอะไรต่างๆ ซึ่งหากใช้กระสุนแบบที่จีนพัฒนาขึ้นมาใหม่ อ้างว่าของเขาสามารถเจาะเกราะหนาๆยิงเข้าได้สูงสุดถึง 1,000 มิลลิเมตร ซึ่งก็ถือว่าโอเคนะครับผมนัดเดียวเนี่ยอาจตายได้เลย แม้จะไม่มีการเปิดเผยว่าที่ระยะเท่าไหร่ โดยมันมีระยะในการยิงกระสุนปืนโจมตีไปได้ไกลกว่า 5 กิโลเมตร แล้วแต่จะเลือกใช้กระสุนปืนอีกทีหนึ่ง มีปืนติดปลายกระบอกความร้อนและตัวดูดควัน ภายในป้อมปืนมีระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติ อัตราการโหลด 8 รอบต่อนาที โดยรถถัง 1 คัน สามารถบรรจุกระสุนปืนได้ทีหนึ่ง 38 นัด 9 ปืนกลรบ ก็ไม่ได้มีอะไรมาให้มากนะ หลักๆก็ยังมีปืนกลจำนวน 2 กระบอก โดยปืนกลหลักที่ใช้อยู่มีขนาด 12.7 มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงกระสุนแบบเจาะเกราะได้ ซึ่งขึ้นตรงต่อผู้บัญชาการรถถังในการใช้งาน อันมาพร้อมกับสถานีควบคุมอาวุธปืนจากระยะไกล เสริมมาด้วย AI กำหนดเป้าหมายที่อยู่ในตัวรถถัง ทำให้สามารถยิงปืนกลรบที่ติดบนป้อมปืนได้ โดยไม่ต้องโผล่ออกมานอกตัวรถ และอีกกระบอกหนึ่งเป็นขนาด 7.62 มิลลิเมตร อยู่ชิดติดกับปืนใหญ่หลักของรถถังเลย ใช้ในการยิงโจมตีสนับสนุน ซ้ำโจมตีศัตรู 10 ออปชั่นของรถถัง ซึ่งนี่ขอพูดรวมทั้งหมดแล้วกันนะครับผมซึ่งภายในตัวรถถังก็จะมีเครื่องปรับอากาศเข้ามาให้มีกล้องมองหลัง ช่วยให้ไม่ต้องเดินหรือออกมาจากตัวรถถังระหว่างที่ถอยจอด มีเซ็นเซอร์กำหนดเป้าหมายการโจมตี เซ็นเซอร์วัดระยะกล้องแบบพาราโนมากล้องมองอินฟราเรด ระบบ AI เล็งอัตโนมัติ ระบบระบุมิตรหรือศัตรู ตัวรถถังป้องกันภัยรังสีนิวเคลียร์ชีวภาพได้ระบบดับเพลิงอัตโนมัติ ระบบเชื่อมโยงข้อมูลและแบ่งปันข้อมูลบนสนามรบ ซึ่งสามารถรับส่งข้อมูลในระยะใกล้ๆกับยานเกราะฝั่งเดียวกัน และฐานบังคับบัญชาการ ใช้ระบบสั่งงานด้วยดิจิทัล ยิงได้ในขนาดเคลื่อนที่ ซึ่งถือว่าเป็นไปตามคุณสมบัติของรถถังสมัยใหม่เลย11 การดำเนินงานในสงคราม ซึ่งแน่นอนใครๆก็อยากจะเห็นผลงานอยู่แล้ว โดยการถูกใช้งานในสงครามเกิดขึ้นในกองทัพไนจีเรีย กับปฏิบัติการที่มีชื่อว่าทูกาไทกาบังโก ซึ่งเป็นการรบของกองทัพไนจีเรียที่ครอบครองรถถัง VT-4 อยู่กับกลุ่มรัฐแบ่งแยกดินแดนอิสลาม ชื่อว่าโบโกฮาราม ทำให้นี่เป็นการต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้าย ยุทธวิธีการรบกลยุทธ์ของพวกเขาเลยเป็นแบบกองโจร ไม่ใช่เผชิญหน้าหลักๆเหมือนสงครามประเทศต่อประเทศ ซึ่งทางไนจีเรียก็มีการส่งรถถัง VT-4 และปืนอัตราจรที่ซื้อจากจีน โดยรายงานอ้างว่าถูกใช้งานในการต่อสู้ด้วยระหว่างการปะทะ แต่เนื่องด้วยก็อย่างที่บอกไปว่าพวกเขารบแบบกองโจร โจมตีอย่างรวดเร็วทิ้งบอมแล้วก็หนี ทำให้การใช้อาวุธของรถถังเข้าไปโจมตีไม่ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควร และยังไม่ได้สร้างความได้เปรียบให้กับกองทัพไนจีเรียขนาดนั้น ซึ่งก็พอเข้าใจได้นะครับผม เพราะการจะใช้รถถังสู้กับบุคคลเนี่ย มันอาจจะมีความช้าเร็วไปบ้าง ควรจะเหมาะกับสถานการณ์การสู้รบแบบยานเกราะ หรือการทะลวงฟันมากกว่า และก็ไม่ได้มีตัวเลขการสูญเสียของรถถังออกมาด้วย และนี่คือคุณสมบัติของรถถังคันใหม่ล่าสุดแห่งกองทัพไทยที่มีชื่อว่า VT-4 ใครคิดเห็นยังไงบ้างกับออปชันที่กล่าวมานี้ มีครบขาดตรงไหนก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยนะครับผม ส่วนตัวผมเนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ